thaithai Mouth to Mouth
อยู่ด้วยกันต่อนะจ๊ะ 10 โมงถึงเที่ยงกับแป้งและก็น้องแบงค์ค่ะ
ใช่ครับยังรับสายกันต่อเนื่องนะ 029354483 และ 029354983 นะครับ
กริ้งกรางเข้ามาได้เลยนะคะ ระหว่างที่เรากำลังรอสายในช่วงนี้ของเรานะคะ
ครับ
ก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ายินดีค่ะ
ครับ
กับกลุ่มศิลปินนะคะที่ได้รับรางวัลเพชรในเพลง เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติประจำปี 2563 นั่นเองนะคะ ซึ่งจัดขึ้นโดยกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ กับศิลปินกลุ่มนี้เลยค่ะ แอ๊ด คาราบาว เทียรี่ รับรางวัลเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ
นี่นะครับเรียกว่าเป็นคนในวงการเพลงที่เป็นต้นแบบในการใช้ภาษาไทยดีเด่นนะครับก็ได้เข้ารับรางวัลนะครับนะฮะในการประกวดเพลงหรือว่ารางวัลเพชรในเพลงนะครับโดยพี่เทียรี่แล้วก็น้าแอ๊ด
อืม
คาราบาวนั่นเองนะครับก็ขึ้นรับรางวัลเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2563 นี้ด้วยนะครับนะฮะโดยเทียรี่พี่เทียรี่เองนี่ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศนะฮะประเภทผู้ประพันธ์คำร้องเพลงเพื่อชีวิตนะฮะจากเพลงนี้เลยสวัสดี
โอ
นะครับนะฮะแล้วก็รางวัลชนะเลิศนะฮะประเภทผู้ขับร้องเพลงเพื่อชีวิตชายนะครับนะฮะจากเพลงนานแสนนานนั่นเอง
้ค่ะ อืม อื ม ค่ะ
ในส่วนของพี่แอดนะฮะแอ๊ด คาราบาวเนี่ยนะครับนะฮะก็ได้รับรางวัลนะฮะรองชนะเลิศนะฮะประเภทผู้ประพันธ์คำร้องทำนองเพลงเพื่อชีวิตจากเพลงนี้แผ่นดินอาบยาพิษ
ค่ะ โอ้ค่ะ
นะฮะแล้วก็ยังมีรางวัลรองชนะเลิศประเภทผู้ขับร้องเพลงเพื่อชีวิตชายจากเพลงมหัศจรรย์กัญชาด้วยนะครับ
นะคะ ก็แสดงความยินดีกับทั้งสองท่านเลยนะคะ ก็ถือว่างานเพลงของทั้งสองท่านนะก็มีเอกลักษณ์ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ภาษาไทยนะคะใช้คำภาษาต่างๆ
ครับ
ได้สละสลวยมีความคล้องจองกันนะคะก็สมกับรางวัลที่ได้รับจริงๆนะคะ
อืม ใช่ครับก็ถือว่าเป็นแบบอย่างอีกหนึ่งท่านสองท่านเลยทั้งสองท่านเลยนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนในวงการเพลงเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ
thaithai Mouth to Mouth